สวัสดีครับออฟเอนอโต้สวิตอยุธยานะครับ วันนี้นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราอยากให้ลูกค้าที่ติดตามเพจได้เห็นการทำงานของเรานะครับวันนี้นะครับเป็นงานนะครับ service ทั้งระบบนะครับกับเจ้าเสือขาวคันนี้นะครับ Toyota Harrier นะครับรถของเฮียอูนะครับซึ่ง แกได้ไว้ใจนะครับได้มา service กับเราไปแล้ว1คันนะครับเป็น ฟอร์ดนะครับ ฟอร์ด 2.2 นะครับ Wildtrak นะครับคันนั้นมาเปิดอ่างเกียร์นะครับแล้วเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กับเราทั้งระบบไปนะครับแล้วนำเจ้าเสือขาวคันนี้ครับ Toyota Harrier นะครับมา service กับเรานะครับมาเปลี่ยน เปิดอ่างเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมัน transfer น้ำมันเฟืองหน้านะครับน้ำมันเฟืองท้ายรวมถึง service ระบบเบรกทั้งระบบนะครับมีการเปลี่ยนน้ำมันเบรกกัดนะครับ DOT 4นะครับแล้วก็มีการ service เกี่ยวกับการเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกเช็คเบรกนะครับกับเรานะครับอันนี้เป็นผ้าเบรกนะครับ Brembo นะครับ Brembo อิตาลีนะครับตัวนี้นะครับกับการเจียจานเนียนๆแบบนี้นะครับทั้งเบรกหน้านะครับแล้วทั้งด้านเบรกหลัง นะครับรวมถึงตรวจเช็คช่วงล่างเบื้องต้นนะครับให้เฮียเขาด้วย นะครับคันนี้นะครับ จบวันนี้นะครับรวมถึงนะครับการ service ต่างๆนะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับตอนนี้นะครับช่างกำลัง service เกี่ยวกับนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สังเกตดีๆครับเราไม่มีการขึ้นไปนะครับย้ำปั๊มนะครับเพื่อให้เกิดการเสียหายในเกี่ยวกับระบบซีลนะครับเราจะมี การดูดนะครับโดยใช้ลมนะครับผ่านอุปกรณ์นะครับดูดออกจากระบบนะครับ เติมน้ำมันเบรกเข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับเห็นไหมสังเกตดีๆนะครับน้ำมันเบรกอันนี้ดูดออกไปแล้วใส่น้ำมันเบรกใหม่เข้าไปแล้วนะครับการดูดนะครับจะผ่านนะครับ แป๊บลงมานะครับที่อะไรครับนี่ครับตัวนี้ ABS นะครับ ABS นะครับแล้วรวมถึง ท่อแยกต่างๆนะครับลงมาที่คาลิปเปอร์นะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าน้ำมันเบรกเนี่ยฮะไม่มีการวนเวียนนะครับไม่มีการ เปลี่ยนถ่ายเนี่ยนะครับมันทำให้สมรรถนะในการเบรกของเราเนี่ยนะครับอาจจะกระด้างนะครับหรือ อนาคตABS อาจจะเสียนะครับลูกปั๊มอาจจะเกิดสนิมขึ้นได้นะครับน้ำมันเบรกควรเปลี่ยนถ่ายทุก2ปีนะครับอันนี้นะครับก็เราจะสวิตช์กันแบบนี้นะครับงานเนียนๆเลยนะครับอันนี้ ระบบเบรกเรานะครับทั้งระบบนะครับ เอนอโต้นะครับตอนนี้นะครับก็ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับในการที่จะรับรถลูกค้าเข้ามา service นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เรายังขาดทีมช่างนะครับแต่ตอนนี้นะครับฝากบอกเลยนะครับว่าเรานะครับประกาศรับสมัครนะครับทีมช่างที่มาอยู่ร่วมกับเรานะครับมาศึกษาหาความรู้นะครับที่นี่เต็มที่แน่นอนนะครับอย่างการ service ที่ถูกวิธีนะครับทำให้ งานออกไปนะครับเนียนๆแบบนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เรื่องค่าแรงเดี๋ยวว่ากัน นะครับวันนี้นะครับผมและช่างนะครับน้องนะครับก็ฝากไปด้วยครับกับการ service งานนะครับ Toyota Harrier นะครับจาก AN Auto Service อยุธยาวันนี้สวัสดีครับ